ตอนฉันยังเด็ก บ้านฉันอยู่ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ท้ายหมู่บ้านมีทุ่งนาโล่งๆ กับเฮือนเก่าหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เฮือนนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น ตั้งอยู่ข้างต้นงิ้วใหญ่ เงียบ ร้าง เหมือนเวลาหยุดเดิน คนในหมู่บ้านเล่าว่า เฮือนหลังนั้นเคยเป็นของยายแสง หมอตำแยคนเก่า แกอยู่คนเดียวมานาน มีวิชา มีของ จนวันหนึ่งแกตายอย่างมีเงื่อนงำ หลังเผาศพไปแล้ว คนก็ยังเห็นเงาของยายแสงเดินอยู่ในเฮือน เหมือนเธอไม่เคยจากไปไหน คืนวันศุกร์ที่ 13 ฉันกับเพื่อนอีกสามคน บาส ฟิล และแม็ก ท้าทายกันว่า คืนนี้ถ้าใครกล้านอนในเฮือนยายนั้นจนถึงตี 3 จะได้กินฟรีทั้งเดือน แน่นอน ฉันไม่ใช่คนกลัวอะไรแบบนี้ง่ายๆ เราเตรียมไฟฉาย เครื่องอัดเสียง และขึ้นไปบนเฮือนในตอนหัวค่ำ